สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับหมู่เม่นแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเจ้า Ford New Holland 4630 นะครับแบบเจาะลึกทุกอย่างเลยนะครับเฉพาะตัวนะครับวันนี้ สำหรับเจ้า Ford New Holland เนี่ยนะครับตัวนี้ก็มือ เขาเรียกว่าเก่านอกนะครับผม เก่านอก ตัวนี้จะ เป็นเครื่อง3สูบมาดูครับเครื่องเป็นยังไง ตัวนี้เครื่อง3สูบนะครับผม เครื่องจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับข้างล่างแบตนะครับผมเครื่องจะอยู่ข้างล่างแบต3สูบนะครับปั๊มเป็นแบบนี้ปั๊มออกข้างนะครับ อันนี้ปั๊มอันนี้ก็จะเป็น กองนะครับกองน้ำมันโซล่ากองน้ำกองอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นไดนะครับซึ่งผมเปลี่ยนไปละเป็นไดทดไปแล้วนะครับผม3สูบ65แรงม้านะครับ ไอท่อ ID นะครับผม หม้อน้ำ ท่อหม้อน้ำก็เหมือนรถฟอร์ดทั่วไปครับปกติครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับผม อันนี้จะมี เขาเรียกว่าน้ำฉีดที่ฉีดน้ำ ที่ฉีดกระจกนะครับไว้ปัดน้ำฝนตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะหมดละ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมันเครื่องปกตินะครับที่เติมมันเครื่อง ตรงนี้ก็แส้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ นี่แส้วัด ปกติ ส่วนคานหน้านะครับเป็นของคาราโลนะครับคาราโล ครับอันนี้ นี่นะครับ เป็นของคาราโลนะครับผม คานหน้าคาราโล
อยู่ได้
ครับข้างหน้าไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าปกติธรรมดานะครับผม ไฟหน้า อันนี้ ใบมีดนะครับผมใบมีดเท่าฟอร์ด 6,600 นะครับ ยางนะครับจะใช้ขอบ 11.2 นี่นะครับ ยาง 11.2 24 นะครับผมล้อหน้านะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้สัก เดือนนึงนะครับแต่ผมรู้สึกยางไม่ค่อยโอเค ของดีสโตนนะครับ ครับต่อไปก็เป็น คอมนะครับอันนี้ขาคอมอันนี้ขาคอมนี่ผมทำใหม่ นะครับขาคอมนี้ผมทำใหม่ คอมนี้ก็ใช้เป็นของ508นะครับ นี่ขาคอมโอน็อตรวมด้วย ครับผมขาคอมได ชาร์จปกตินะครับ อันนี้กองผมใส่เป็นกองฝุ่นกองดักฝุ่นอีกลูกหนึ่งเป็นกองกระดาษข้างในอีกลูกหนึ่ง นะครับเพราะว่าดันดิน ฝุ่นมันเยอะนะครับ กองเปียกอย่างเดียวอาจจะไม่พอก็เลย มีกอง กระดาษกองแห้ง อีกใบหนึ่งท่อธรรมดาครับ นี่ก็กระจก มาดูตรง เสื้อก็จะ นี่เป็นกระปุกน้ำมัน power นะครับ กระปุกน้ำมัน power กองน้ำมันเครื่อง สายวัดรอบนะครับสายวัดรอบ อันนี้สายวัด น้ำมันเครื่องนะครับการทำงานถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ย น้ำมันเครื่องมันหมุนตัวนี้จะโชว์นะครับ ถ้าน้ำมันถ้าไฟค้างนี่แสดงว่า ปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นข้างนี้ คอม คอยร้อนผมวางข้างนะครับส่วนกระจกเนี่ยมันแตกตอนดัด อันนี้เป็นคอม เป็นคอยร้อน2พัดลมนะครับผม ก็วางติดธรรมดาอันนี้มาตั้งเองใส่เอง ยางหลัง หลายคนถามยางหลังจะเป็น 16.930 นะครับ 16.930 แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยมีโครงการจะเปลี่ยนอยู่นะครับสำหรับยางหลัง ข้างหลัง ก็จะเป็นปกติ ใบมีดผมจะต่อกับตัวนี้เลยนะครับมันจะมีทั้ง control แยกมีอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้ครับ ผมจะต่อตรงนี้เลยใบมีดนะครับใบมีด control ก็จะไปนู่นเลย นะครับผมใบมีด control กระบอกช่วยยกตัวนี้จะมีกระบอกช่วยยกมานะครับ46ไฟผมก็ติดเพิ่มเอา ข้างหลังเป็น LED 2 ดวงนะครับ LED 4 ดวงมา2ดวง แขนก็แขนเดิมแต่เปลี่ยนโซ่นะครับโซ่เก่ามันจะ เล็กครับอันนี้จะใส่โซ่ใหญ่แล้วก็ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาก็มีอะไรฝั่งนี้มีอะไรไหม ฝั่งนี้ไม่มี โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในเป็น LED 2 หลอด นะครับ2แผง ปกตินะครับ มีอะไรประตูก็จะเปิดนี้ เปิดปกตินะครับผมอันนี้ข้างใน รถนะครับ <laughs> เปิดมาก็แน่นอนครับรถไถขาดไม่ได้อุปกรณ์ครับลังอุปกรณ์ต้องมี ขาดไม่ได้จริงๆครับ <laughs> ก็จะมีลังอุปกรณ์มี กุญแจเลื่อนนะครับผม ค้อนปอนจะอยู่ข้างหลังนะครับก็จะมีลองมาดูข้างในครับมันมีอะไรบ้าง ชุบ ชื่อฟึบมาทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากแอร์ ตรงนี้จะเป็นแอร์ นะครับผมมันจะเป็นตู้ธรรมดาแหละ ตอนแรกอะมันจะอยู่ข้างบนอันนี้จะอยู่ข้างบนผมเลื่อนลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ตอนแรกมันอยู่ข้างบนนู้นเลย แต่ผมจะใส่ตู้มินิบัสมันกว้างก็เลยมันใหญ่อะครับตู้มินิบัสมันใหญ่ก็เลยขยับอันนี้ลงมาแล้วก็ทำอันนี้ใส่แทน นะครับผมแล้วก็เป็นตู้มินิบัสอยู่ข้างในนี้หมดเลย เป็นแบบนี้เลยตู้มินิบัส นะครับผม ผมก็ใช้อยู่3ช่องนี่แหละส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นไฟ LED หน้าไฟ LED หลังนะครับผม2อันอันนี้เป็นไฟแสดงคอมแอร์เวลาคอมแอร์ทำงานนะครับจะแดง แต่รู้สึกเหมือนมันจะเสียละยังไม่ได้เปลี่ยนหลอด ส่วนอันนี้ก็เป็นควบคุมอุณหภูมินะครับอันนี้ คอมแอร์นะครับแอร์เย็นแอร์นั้น อันนี้เป็นพัดลมข้างล่างเป็นพัดลม นะครับผม ส่วนมา ดูต่อไป หน้าปัด หน้าปัดก็จะมีโชว์ น้ำมันตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าไปทำงานมาวันนี้เพิ่งล้างเสร็จก็มาถ่ายคลิปนะครับ มีน้ำมัน มีความร้อน นะครับผมมีความร้อนรอบ ชั่วโมงของผมยังใช้งานได้หมดเลยนะ แล้วก็มีไฟโชว์ของผมก็ยังมีโชว์อยู่ นี่ครับไฟน้ำมันเครื่องที่ผมบอกอันนี้ไฟแบตเตอรี่นะครับผม2อันที่ยังมีแล้วก็ ไฟข้างมาต่อมา ครับไฟต่อมาก็คือ อันนี้จะเป็นไฟหน้านะครับกดไปกิ๊กหนึ่งเป็นไฟหรี่ แล้วก็กดไปกิ๊กหนึ่งก็จะเป็นไฟหน้านะครับ อันนี้ก็ปกติไฟผ่าหมากนะครับผม เนี่ยถ้ากดก็ยังใช้ได้ นี่มันจะโชว์โน่นไฟผ่าหมากนะครับ โอเคไฟผ่าหมาก ฝั่งนี้ผมก็มาฝังที่ชาร์จแบตไว้2อันนะครับผม ปกติ อันนี้ก็ ที่ดึงดับนะครับที่ดึงดับ นี่เป็นที่ดึงดับนะครับอันนี้เป็นคันเร่งมือ คันเร่งมือนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวา ครับผมอันนี้เป็นแต่ถ้ากดไปเป็นแต่นะครับแต่ไม่ได้เปิดสวิตช์ ก็จะเป็นแค่นี้อันนี้ไฟสูงไฟต่ำนะครับ กดได้แล้วก็ มาสวิตช์สตาร์ทนี่ครับผมสวิตช์สตาร์ทที่อยู่ฝั่งนี้ นี่กุญแจนะครับถ้าบิดก็จะติดนะครับ แต่รุ่นนี้มันจะคาถ้าคาตัวเนี้ยต้องอยู่ในตำแหน่งว่างนะครับเกียร์ slow high slow ต้องอยู่ในตำแหน่งว่างถึงจะสตาร์ทติดนะครับ อันนี้ก็เกียร์1 2 3 4ใส่เกียร์1ใส่เกียร์1 2 3 4ใส่ high หรือ slow นะครับ แล้วก็อันนี้ control นี่โยกหน้าถอยหลัง อันนี้นะครับจะโยกหน้าถอยหลัง เวลาเราจะไปหน้าก็ โยกไปหน้าถอยหลังก็โยกถอยหลังก็คือใส่เกียร์คาแล้วก็โยกได้เลยนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นดาบ นะครับผมอันนี้จะเป็น ผาหลัง ยกไฮดรอลิกหลังนะครับ ตรงนี้ control ใบมีดนะครับผม control ใบมีดตัวนี้ เนี่ยครับดู control ใบมีด control ใบมีดตัวนี้นะครับ control ใบมีด อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่รูมันจะมี ว่างอยู่นะครับแต่มันยังไม่ได้ใส่อะไรเลย โอเคครับข้างในก็ประมาณนี้ นะครับผม ข้างในฟืบ อันนี้นะครับนี่เบาะ เนี่ยอุปกรณ์ ครับPTO นะครับตัวเนี้ย PTO ตัวนี้เบรกมือ ตัวนี้เบรกมือนะครับ ตัวนี้ก็ มันติดมา สงสัยแต่ก่อนเขาไว้ยกพวกดัมอะไรหรือเปล่า นะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีกระติกน้ำธรรมดาปกติ โอเคครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเจ้า Ford New Holland นะครับแนะนำแบบละเอียดสำหรับตัวรถนะครับผม แบบละเอียดนะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่ามันต้องใช้แบบไหนยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่วยกดติดตามเยอะๆนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมช่วยติดตามกันเยอะๆครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ